วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ชายคนหนึ่งเกิดอาการเจ็บหน้าอกรุนแรง ถึงขั้นอาเจียนออกมาเป็นเลือด สภาพอยู่ในขั้นโคม่า ญาติรีบนำส่งโรงพยาบาลบรรพตพิสัยโดยด่วน แพทย์ตรวจอาการขั้นแรก เห็นควรรีบนำส่งไปรักษาตัวต่อ ยังโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ แพทย์ให้การช่วยเหลือสุดกำลัง กระทั่งเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีเขาจากไปด้วยอาการสงบ ทางญาติได้รับศพกลับมาประกอบพิธีทางศาสนา ชายคนนี้ชื่อ เจนนาถภูมิ นักแสดงชื่อดังของวงการบันเทิงไทย เจนนาถภูมิมีชื่อจริงว่าอรุณอิ่มเขียว ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นปองภพ เป็นชาวอำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด จากโรงเรียนวัดธรรมจริยาวาส ตำบลหนองกรด อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ จากนั้นย้ายไปเรียนต่อที่วัดเทวสุนทร กรุงเทพมหานคร จนถึงอายุ สิบเจ็ด ปี ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ด้วยความสนใจการแสดงมาตั้งแต่เด็ก พออายุได้ สิบเก้า ปี เขาสมัครเข้าเรียนวิชาการแสดง หลักสูตรการแสดงชั้นสูง ในชั้นขั้นมูลฐาน ของสมาคมนักแสดงอาชีพแห่งประเทศไทย เขาได้ครูดีอย่างสุพรรณบุรณพิมพ์ นักแสดงชื่อดัง และผู้กำกับการแสดงชั้นครู และฉลวยศรีรัตนา ปรมาจารย์กล้องเดี่ยวแห่งภาพยนตร์ไทย ผู้กำกับหนังและละครที่ได้ชื่อในเรื่องของความจริงจังในการทำงาน จนเป็นที่มาของกิตติศัพท์ความโหด เฮียบ เนียบดุ เป็นครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาการแสดงให้ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ฝึกฝนวิทยายุทธการแสดงมาหลายปี เขาได้แสดงหนังเรื่องแผ่นดินวิปโยค เป็นหนังเรื่องแรกในชีวิต แผ่นดินวิปโยค เป็นหนังแนวดราม่าแฟนตาซี การบุญชูกำกับการแสดง หนังค่ายชโยภาพยนตร์ ของเจ้าพ่อเทคนิคพิเศษ สมโภชแสงเดือนฉาย สรพงษ์ชาตรี และปิยมาศมนยกุลนำแสดง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เขาเล่นละครเรื่องแรกในชีวิต เรื่องเจ้าซอใจซื่อ ทางททบห้า ค่ายกันตนา ประกบกับพระเอก ถาปกรณ์ดิษยนันท์ จากนั้นมีผลงานตามมาอีกหลายเรื่อง ทั้งหนังและละคร ละครเด่นที่เขาฝากผลงานไว้เช่น เรื่องตีใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และรับบทแสน ในเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ทางช่องเจ็ด และเทวดาเดินดิน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทางช่องสาม เป็นละครเรื่องสุดท้าย เจนนาถภูมิ ได้มีโอกาสเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงของนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดัง เสรีรุ่งสว่างหลายเพลง คือเพลงอดีตรักบางบัวบาน แม่ค้าตาคม พอหรือยัง และเรารอเขาลืม เล่น เอ็ม วี เพลงของไวยพจน์เพชรสุพรรณสองเพลง คือเพลงแสบหัวใจ และเกลียดเธอเข้ากระดูกดำ และเพลงคนซื่อคือคนช้ำของสายันสัญญา ครั้งหนึ่ง เจนนาถภูมิ ได้รับผลกระทบจากเอฟเฟกต์ขณะถ่ายทำส่งผลให้เขาหูดับไม่สามารถรับงานแสดงได้อีกต่อไป เขากลับไปอยู่ที่บ้านที่อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ฐานะทางบ้านไม่ค่อยสู้ดีนัก กอบกับมีโรคเรื้อรังเบาหวาน ตกงานสังขารโรครุมเร้า จึงกลายเป็นสาเหตุของความเครียดที่ค่อยๆสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กระทั่งบ่ายสามของวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาเจ็บหน้าอกอย่างรุนแรง และอาเจียนออกมาเป็นเลือด ก่อนเสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ในเวลา สามทุ่มสี่สิบ ของวันเดียวกัน สิริอายุ หกสิบสอง ปี ทางญาติรับศพกลับมาประกอบพิธีทางศาสนา ที่วัดใหม่หนองกรด อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ และมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบห้า นาฬิกา หกเก้า Stories ขอย้อนอาลัยรำลึกและขอบันทึกไว้ในอีกหน้าประวัติบันเทิงไทย ด้วยความเคารพครับ